ค่ะวันนี้นะคะเราไปชมบรรยากาศด้านในกันซึ่งเป็นรอบตัดสินเราจะทราบว่าวันนี้ใครจะเป็นคนที่มงลงมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่ 20 นะคะ
คนที่20เนาะคนที่20คุณล้ำไปเลยนะคุณล้ำไปเลยนะคนที่10ก็พอ คืองงมาก
เอา พูด
คืองงมาก
ผิดเอาใหม่คนที่10คนที่10ก็พอนะคะเราจะรู้ว่ามงจะลงใครแล้วใครจะได้เป็นขวัญใจสื่อนะคะแล้วใครจะได้เป็นขวัญใจช่างภาพถูกต้องไหมคนเดียวกันหรือเปล่า
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศก่อน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศก่อน
ไปชมบรรยากาศก่อนนะคะวันนี้รู้สึกว่าสมองค่อนข้างจะไม่ค่อยเบลอแล้วค่ะพอจะพูดได้ค่ะ
ฝากด้วย สวัสดีครับตอนนี้เดี๋ยวบาบาร่าจะขออาสาพาไปชมบรรยากาศรอบๆงานก่อนดีกว่าว่ามิสแกรนด์คืนนี้ตัดสินคนที่10ของประเทศไทย สวัสดีครับ นี่เลยเราจะบอกว่าวันนี้สื่อเยอะมากเมื่อสักครู่นี้เจะบอกว่า คนที่10ล้ำไปอีกล้ำไปอีก
มากเลยนะคะที่
ตอนนี้บาบาร่าจะขออาสาพาไปชมบริเวณรอบๆงานว่า
ทุกคนค่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากมากเลยนะคะที่วันนี้มาช่วยกันสนับสนุน
รอบตัดสินคืนนี้คนที่ 10เนี่ยจะเป็นใครจังหวัดอะไรจะได้มงลงวันนี้นี่คือบรรยากาศรอบๆงานครับ
แล้วก็สัญญาค่ะว่าวันนี้จะทำให้เต็มที่แล้วก็จะคว้ามงมาให้
บรรยากาศรอบๆงานเดี๋ยวบาบาร่าขออาสา พาไปชมบรรยากาศรอบๆงานนะครับ
มิสแกรนด์ขอนแก่นได้แน่นอนค่ะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจและเป็นแรงเชียร์ให้กับพื้นที่ด้วยนะคะวันนี้จะทำ
สวัสดีครับสวัสดีกินข้าวยังกินข้าวยัง
ออกเต็มที่ให้โชว์สนุกแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอพาชมบรรยากาศรอบๆงานก่อนครับวันนี้รอบตัดสินคนที่10ของประเทศไทย คนเยอะมากๆครับคนเยอะมาก มาดูมาดูมาดู ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วย ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนเยอะมากครับบรรยากาศรอบๆงานวันนี้คือรอบตัดสินคนที่10ของประเทศไทยครับ บาบาร่าจะพาอาสาดูรอบๆงานก่อน นี่คือบรรยากาศรอบๆงานครับก่อนจะรอบตัดสินคืนนี้
ทุกคนค่ะตอนนี้เหรียญ
1 ทุ่มตรงครับ1 ทุ่มตรง
เรายังมีอยู่นะคะในราคาเพียงแค่
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะเขียนค่ะครบรอบ 10 ปีแบรนด์มิสแกรนด์นะคะหรือใครบอกว่าอยากจะได้ wristband ค่ะในราคาเพียงแค่
เรียกว่าลุ้นกันพร้อมกันว่าใครจะเป็นมิสแกรนด์คนที่10 ของประเทศไทยคืนนี้ลุ้นกันจริงๆ
200บาทเท่านั้นเองนะคะราคาเป็นกันเองมากเลยนะคะหรือใครบอกว่าอยากจะได้เสื้อคลุมของ
เพราะว่าแต่ละจังหวัดสวยหมดเลยปีนี้
Miss Grand Thailand นะคะราคาเพียงแค่ 1,999 บาทเท่านั้นเองนะคะ
อันนี้คือบรรยากาศรอบๆงานครับก่อนจะเข้าชม
เอาละครับขอบคุณน้องๆนะครับเดี๋ยวให้น้องๆไปแต่งตัวต่อขอบคุณนะครับชาลอตมารีแป้งฝุ่นบิวตี้นะครับไฮดี้และอีฟ้าด้วยอีฟ้าอยู่ไหนเนาะอยู่ทางด้านโน้น
คืนนี้รอบตัดสินครับ
มาอีฟ้าเดี๋ยวไปแต่งตัวต่อ
คืนนี้ใครลุ้นจังหวัดอะไรบ้างช่วยกันโหวตหน่อย ว่าจังหวัดอะไรจะเป็นมิสแกรนด์คนที่10ของประเทศไทยคืนนี้ครับ รอบตัดสินแล้วอ่ะใครชอบจังหวัดอะไรเชียร์จังหวัดอะไรบ้างอยากจะทราบกันหน่อยว่า รอบชุดประจำชาติคืนนี้จะได้รู้ว่าจังหวัดอะไรได้ชุดประจำชาติด้วย
ค่ะก็ก่อนที่จะกลับเข้าไปเตรียมตัวอีกรอบนึงนะคะ
เดี๋ยวเราจะอาสาพาไปชมบรรยากาศรอบๆงานก่อนครับวันนี้
วันนี้ก็ จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ให้สมกับที่รักแล้วก็
สื่อมวลชนศิลปินดารานักแสดงวันนี้
support กันเป็นอย่างดี
แฟนคลับ FC ของเหล่านางงามมาเพียบเพียบเลยครับเยอะมากๆเลยวันนี้
แล้ววันนี้ เราต้องพร้อม เพราะว่าเรา
เดี๋ยวพาอาสา
จะกาดกี่สีก็ไม่แพ้
แบงค์แดงเข้ามาเห็นไหม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวอาสาพาไปชมบริเวณงานรอบๆก่อนว่าก่อนจะเข้าชิงคืนนี้คนที่10ของประเทศไทยมิสแกรนด์จะเป็นใคร นี่คือบรรยากาศสดๆครับก่อนที่จะเข้างานลุ้นกันว่าจังหวัดไหนจะได้มิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่10ของประเทศไทยคืนนี้ตอนนี้บาบาร่าอาสาพาไปชมบริเวณรอบๆงานอย่างที่บอกว่าตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าสวยทุกจังหวัดแล้วก็ชุดประจำชาติแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลังใบโอก็สวยนะแล้วก็ชุด ส้มตำก็มี หลากหลายชุดที่สวยงามก็เดี๋ยวเชียร์กันว่า ชุดไหนจะได้อันนี้ชุมพรเห็นไหมอันนี้ชุมพรก็สวย นี่คือบรรยากาศรอบๆงานครับวันนี้อย่างที่บอกว่า มาลุ้นกันว่าจังหวัดอะไรจะได้ที่หนึ่ง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้คนที่10ของประเทศไทยครับ รอลุ้นกันรอลุ้นกัน แต่ละจังหวัดใครชอบจังหวัดอะไรบ้างเอ่ยลองพิมพ์มาหน่อย ช่วยกดและกดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบงานที่บาบาร่าขออาสาเดินพาเข้ามาดูแล้วก็ชม
ทดสอบทดสอบขออนุญาตนะครับ ตอนนี้บัตร3,000ยังไม่ให้เข้านะครับเพราะด้านในเต็ม รอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ ขอบคุณครับ3,000ตอนนี้หยุดก่อนนะครับ
จะพาชมทุกซอกทุกซอยเลย
พอแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ บัตร3,000นะครับ
เดี๋ยวมาลุ้นคืนนี้ว่าใครจะได้มิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่10ครับแล้วก็ชุดประจำจังหวัดว่าจังหวัดไหนจะได้ด้วย
แล้วพี่พอแล้วพี่ มันเต็มแล้วครับพี่พอแล้ว
ใครลุ้นจังหวัดอะไรชอบจังหวัดอะไรลองเชียร์กันแล้วกันคืนนี้ 1 ทุ่มตรงครับตอนนี้บรรยากาศรอบๆงานก่อนจะเข้างานว่าจังหวัดอะไรจะได้
ขอร่วมมือกับลูกค้านิดนึงนะครับตอนนี้ด้านในฮอเต็มนะครับ
คนที่ 10ของประเทศไทยครับมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ลูกค้าเดี๋ยวบัตร 3,000 นะครับ กับบัตร 1499 นะครับ เดี๋ยวรบกวนรอสักครู่นะครับ
คือคนแน่นมากคนเยอะมากจนบัตรล้นบัตรแบบว่าไม่มีเลยตอนนี้ ใครจะมาดูบริเวณหน้างานตอนนี้ขอบอกได้เลยว่าบัตรหมดจริงๆบัตรไม่มีเลยตอนนี้บัตรเกลี้ยงจริงบัตรเต็ม เพราะว่าเขามาลุ้นกันว่าใครจะได้มิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่10ไงรอลุ้นกันแล้วก็จังหวัดไหนจะได้ ชุดประจำจังหวัดยอดเยี่ยมด้วยแล้วก็ ในเรื่องของหมอลำด้วยใครจะได้เป็นนางเอกหมอลำคนแรกของโลกเลย เดี๋ยวรอลุ้นกัน นี่บาบาร่าอาสาพาไปดูบริเวณรอบงานจะเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนจะเข้าไปสู่ในงอ แล้วเดี๋ยวจะมาเก็บภาพบรรยากาศที่ ในงานอีกครั้งนะครับตอนนี้
รบกวนลูกค้านะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ถือบัตรสปอนเซอร์นะครับ VIP นะครับเดี๋ยวเชิญเข้าด้านในฮอลล์ก่อนนะครับ
ใครที่จองบัตรมาแล้วก็มารับบัตรได้เลยหรือว่าใครยังไม่จองมาซื้อหน้างานตอนนี้อยากจะบอกว่า
ลูกค้าที่ถือบัตร VIP นะครับสปอนเซอร์นะครับเดี๋ยวเชิญเข้าด้านในฮอลล์ก่อนนะครับ
บัตรเต็มแล้วบัตรคนเยอะมาก เมื่อสักครู่นี้คือบริเวณหน้างานเป็นอย่างนี้ ตอนนี้จะไปหาดีเจวาวาก่อน เดี๋ยวรอลุ้นกันครับคืนนี้ว่านี่คือบรรยากาศข้างนอก บรรยากาศข้างนอกครับที่ CDC คืนนี้เดี๋ยวรอลุ้นกัน อันนี้ก็คือมิสแกรนด์อีจันนะครับมิสแกรนด์อีจันนี่เลย เราจะบอกว่าเดี๋ยวจะรอลุ้นกันว่าจังหวัดไหนจะได้รางวัลบ้างยังไงเพราะว่าชุดประจำจังหวัดโอ้สวยทุกจังหวัดเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวไปหาดีเจวา โน่นคุณนายอันนี้เป็นที่พักของสื่อรับประทานอาหารครับที่นี่ นี่ไง แล้วท่านบอกว่าหาดีเจวาก่อน นี่คุณนายอยู่นี่ <laughs> ก็บอกว่าเมื่อกี้มิสแกรนด์คนที่20เหรอล้นเหรอล้น
ไม่ใช่ค่ะคิดว่าโอ้โหมันนานมากแล้วก็เลย คิดว่า มันต้องอยู่ได้ถึง20-30 ปีแน่ๆเพราะมิสแกรนด์นี่แกรนด์จริงๆไม่ต้องอยู่ได้ยาวขนาดนั้นค่ะ
กันจริงๆแล้ววันนี้เลือกใครกับว่าใครจะได้คืนนี้เจอไหมยังรู้ยัง
วันนี้เจอมาไว้ให้แล้วค่ะ
เจอไหมแล้วเนาะ ว่าก็จะมิงฟางแต่วันแรกเลย
คิดว่าความเหมาะสมนะคะอิงฟ้านี่น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็อัธยาศัยดีรูปร่างสวยความสามารถเพียบค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เขาให้เขียนว่าขวัญใจสื่อมวลชนว่าเขียนใคร
อิงฟ้าอยู่แล
อิง้ฟ้าอยู่แล้ว
ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวขอรับประทานก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะเข้างานแล้วครับ ปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวสักครู่ไปเปิดหน้างานครับ